พระเจ้าพระองค์ได้ทรงพระสัญญา ให้กับยาโคบ ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบแปด ในข้อที่สิบนั้น ในบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สี่ พี่น้องเอ๋ย ท่านมาจากไหน เขาก็ตอบว่ามาจากฮาราน ก็เป็นเมืองเดียวกับ ที่ยาโคบจะกลับไป ยาบอกยาโคบถามว่าท่านรู้จักลาบัน บุตรชายของนาโคหรือไม่เขาบอกโอ้รู้จัก แล้วก็ สบายดี นั่นแน่นั่นแน่ ในข้อที่หก นั่นแน่นั่นแน่ราเชลบุตรสาวของเขาได้กำลังมาพร้อมกับฝูงแพะแกะ นะครับ แล้วก็ ยาโคบก็ได้ที่จะ กลิ้งก้อนหินออกจาก ปากบ่อน้ำ แล้วก็ตักน้ำให้ ฝูงแพะแกะได้ ทักทายราเชลในข้อที่สิบเอ็ด ได้ทักทายราเชลบุตรสาวของลาบัน ลาบันนี้เป็นพี่ ของแม่ ก็คือเป็นลุง นะครับ ยาโคบก็ร้องไห้แล้วก็ได้บอกกล่าว นะครับ บอกกล่าวว่า พ่อกับแม่บอกให้ ให้มา แล้วก็ได้มาเจอ นะครับเขาก็ได้บอกกล่าวกับราเชล เขาก็เลยตกลงกัน เราจะพบในข้อที่สิบห้า ปฐมกาล บทที่ยี่สิบเก้า แล้วลาบันพูดกับยาโคบว่าพระเจ้าเป็นญาติของเราจึงไม่ควรที่เจ้าจะทำงานให้เราเปล่าๆเจ้าจะเรียกค่าจ้างเท่าไหร่จงบอกมาเถิด นะครับ ยาโคบ ข้อที่สิบแปดยาโคบก็รักราเชล เขาบอกลาบัน ผู้เป็นลุงว่าฉันจะรับใช้ท่านเจ็ดปีเพื่อได้ราเชล ลูกสาวคนเล็กของท่าน ลาบันตอบว่าไงครับข้อที่เท่าไหร่สิบเก้า นะครับ
ลาบันจึงว่า
ให้เรายกบุตรีให้เจ้านั้น
เรายก
ดีกว่าที่จะยกให้ชายอื่น จงอยู่กับเราเถิด ข้อยี่สิบบอกว่ายาโคบก็รับใช้อยู่เจ็ดปี เพื่อได้ราเชล พระคัมภีร์บอกต่อว่าเห็นเป็นเหมือนน้อยวัน เพราะ เพราะอะไรครับ เพราะยาโคบ มีความรัก ต่อราเชล ครบเจ็ดปีแล้ว ปรากฏว่า ลาบันก็ พา ลูกสาว แต่พาเลอา บุตรีคนโต มามอบให้กับยาโคบซึ่งเป็นตอนค่ำตอนกลางคืน สมัยนั้นก็ มองไม่ค่อยเห็น เพราะว่าจุดไฟ ความสว่างนั้นน้อยเลยมองไม่เห็น ว่าเป็นเลอานะครับ เอ่อ พอรุ่งขึ้นยาโคบก็เห็นรู้ว่าเอ้า ที่ลุงลาบันพามนั้นไม่ใช่ราเชลที่ฉันรัก แต่เป็นพี่สาว ก็เลยกล่าวกับลาบันข้อที่ยี่สิบห้าทำไมลุงทำกับฉันเช่นนี้ล่ะ ฉันรับใช้ลุงเพื่อจะได้ราเชลไม่ใช่หรือ ทำไมถึง ล่อลวงฉันเล่า ยี่สิบหกลาบันก็ตอบว่า ในถิ่นของเราไม่มีธรรมเนียมที่จะยกน้องสาวให้ก่อน พี่หัวปี ให้ครบเจ็ดวัน ของหญิงนี้ก่อน และเราจะยกคนนั้นให้ด้วยคือหมายถึงราเชล เพื่อตอบแทนที่เจ้าจะรับใช้เรา อีกเจ็ดปี นี่เป็นความตั้งใจของลาบัน ข้อที่ยี่สิบห้าบทสามสิบ ยาโคบก็ได้พูดกับลาบัน นะครับ ขอให้ฉันกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของฉันเถิด แต่ลาบันไม่ยอมปล่อย ในข้อที่ยี่สิบเจ็ด อยู่ต่อเถิด ถ้าเจ้าจะช่วยลุง เอ่อลุงเจ้าจะเรียกข้อที่ยี่สิบแปด เจ้าจะเรียกค่าจ้างลุงเท่าไหร่ลุงจะให้ แล้วมีตกลงกันเกี่ยวกับเรื่อง ฝูงแพะแกะ คือ ใน ข้อที่สามสิบสอง ถ้าแกะมีจุด หรือแพะ มีจุด กระด่างกระดำนะครับ ให้เป็นค่าจ้าง ยาโคบ ลาบันก็เห็นตรงด้วย ยาโคบได้ยินว่าบรรดาบุตรชายของลุงลาบันต่างก็พูดว่า ยาโคบเป็นคนแย่ง แพะแกะ ของพ่อเรา เขา มีฝูงแพะแกะที่มากกว่าพ่อเรา ก็ปรักปรำ ว่ายาโคบนี้ ร่ำรวย เพราะว่าขโมยหรือเปล่า พูดในลักษณะเช่นนี้ ข้อที่สองยาโคบก็สังเกตว่าลุงลาบันนั้น ปฏิกิริยาก็เปลี่ยนไป นะครับบึ้งตึง แล้วก็ปฏิกิริยาก็ ไม่ดีต่อยาโคบเหมือนแต่ก่อนในข้อที่สอง ข้อที่สาม พระยาเวห์ตรัสกับยาโคบว่าจงกลับไปยังดินแดนบิดาและญาติพี่น้องของเจ้าเถิด เราจะอยู่กับเจ้า ตรงนี้ครับ ที่ผมจะโฟกัส นั่นก็คือพระเจ้า ได้มาพูดกับยาโคบให้กลับบ้าน และก่อนหน้านี้ พระเจ้าก็สถิตประทับอยู่กับยาโคบ และพระเจ้าก็ทรงอำนวยพระพรฝูงแพะแกะ และปรากฏว่า ฝูงแพะแกะของยาโคบนี่เป็นแพะแกะที่เป็นจุดกระด่างกระดำทั้งนั้นเลย ตามที่ได้ ยาโคบได้พูดได้ตกลงกับลุงลาบัน ลุงลาบันก็ตกลง เห็นดีด้วยเอาตามที่เจ้าพูดนั่นแหละ พระเจ้าอวยพร จนลูกๆของลุงลาบันนี่สบประมาทยาโคบ นะครับ แล้วก็ มี จิตใจที่ มุ่งร้าย มองร้ายว่ายาโคบเนี่ย เบียดเบียนเอาฝูงสัตว์แพะแกะจาก ผู้เป็นพ่อของเขา แล้วพระเจ้าก็ได้ตรัสกับยาโคบให้กลับบ้าน ยาโคบก็ได้พูดกับภรรยา ปฐมกาลสามสิบเอ็ด ข้อหก แล้วเขาก็ได้ที่จะ เดินทางกลับ ในข้อที่ยี่สิบสอง บทปฐมกาลสามสิบเอ็ด มีคนมาบอกลาบัน ว่ายาโคบหนีไป ลาบันก็พาญาติ พี่น้อง กับ บ่าวชายทั้งหลาย ที่จะออกติดตาม ข้อที่ยี่สิบสี่ พระเจ้าได้มา ตรัสบอกลาบัน และอ่านพร้อมกันที่ครับข้อที่ยี่สิบสี่แต่ใน เวลากลางคืน พระเจ้าเสด็จมาหาลาบันคนอารัมในความฝัน ตรัสแก่เขาว่าระวัง อย่าพูดกับยาโคบเลย ไม่ว่าดีหรือร้าย ฉบับสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนี่ แปลออกมาสั้น ในฉบับ อมตะธรรมที่ครับ อมตะธรรมบอกว่าจงระวังอย่าพูดจาคุกคามข่มขู่ยาโคบ นี่คือพระเจ้ามาบอกลาบัน ว่าอย่าพูดคุกคามข่มขู่ด้วยความไม่พอใจ สิ่งนี้ที่ผมจะพูดก็คือว่า พระเจ้าทำตามพระสัญญา ที่ยาโคบได้ฝันเห็นนิมิตมีบันไดทอดจากแผ่นดินโลกไปถึงสวรรค์ พระเจ้าได้ทำตามพระสัญญาที่ให้กับยาโคบ นั่นก็คือพระเจ้า ให้ลาบันฝัน และพระเจ้าได้ ให้ลาบันได้เข้าใจ ว่าพระเจ้าสั่งอะไร นี่คือ งานที่พระเจ้าทรงทำ คือทำตามพระสัญญา เราเข้าใจได้ว่าลาบันโกรธมาก ลาบัน โกรธมากในข้อที่ยี่สิบสองที่ยาโคบได้ อพยพ ขนลูกเมียและก็ปศุสัตว์ทั้งหมดแพะแกะแล้วก็คน รับใช้ นะครับ ลาบันโกรธมาก แต่พระเจ้ามา ให้ลาบันได้ฝัน ทำไมเจ้าจึงหนีเรามาอย่างลับๆแอบมาโดยไม่บอกให้เรารู้ ถ้าเรารู้ เราก็จะจัดส่งเจ้าไปด้วยความร่าเริงยินดี โดยให้มีการขับร้องด้วยลำนาและพิณเขาคู่ เริ่มต้นพูดด้วยความโกรธด้วยความไม่พอใจ แต่เพราะ ความฝันที่ลาบัน ได้รับคำตรัสจากพระเจ้า ก็เลยที่จะ ในถ้อยคำคำพูดนั้น ก็แสดงน้ำใจ เราจะได้จัดส่งเจ้าด้วยความร่าเริงยินดี ยาโคบตอบว่าไงครับเพราะว่าฉันกลัว ฉันคิดว่า ท่านจะยึดลูกสาวของท่านคืนจากฉัน ส่วนพระของท่านนั้นถ้าพบอยู่ที่คนไหนก็อย่าไว้ชีวิตคนนั้นเลยค้นดูเถอะ แล้ว พระเจ้าพระองค์ ทรง จัดการ ให้การไม่พึงพอใจนั้น กลับกลายเป็นการพึงพอใจ ตกลงกันได้
ฉันอยู่กับท่านมานานจนวันนี้ก็ยี่สิบปีแล้ว
อืม
ฉันไม่เคยทำให้แพะแกะของท่านแท้งลูก ทั้งฉันก็ไม่เคยกินแกะของท่านเลย ตัวไหนถูกสัตว์ร้ายกัดกิน ฉันก็ไม่เอาไป ให้ท่าน ฉันรับผิดชอบความสูญเสียนั่นเอง และท่านก็เรียกร้องให้ฉันชดใช้สัตว์ทุกตัวที่ถูกขโมยไป ไม่ว่าจะหายไปตอนกลางวันหรือกลางคืน ตอนกลางวันก็ถูกความร้อนแดดเผา ตอนกลางคืนก็ต้องทนเหน็บหนาวจนหลับตาไม่ได้ เป็นอย่างนี้ตลอด ยี่สิบ ปีที่ฉันอยู่กับครอบครัวของท่าน ฉันทำงานให้ท่าน สิบสี่ ปีเพื่อจะได้ลูกสาวสองคนของท่าน และอีกหกปีเพื่อจะได้ฝูงสัตว์ และท่านยังเปลี่ยนค่าจ้างของฉัน เป็นสิบครั้ง ถ้าพระเจ้าของบรรพบุรุษของฉัน คือพระเจ้าของอับราฮัมและพระเจ้าของอิสอัค ยำเกรงไม่ได้ ฉันอยู่กับท่าน ท่านก็คงจะให้ฉันมามือเปล่าเป็นแน่ แต่พระเจ้าทอดพระเนตรความยากลำบาก และการตรากตรำของฉัน พระองค์จึงทรงว่ากล่าวท่านเมื่อคืนนี้ ลาบัน
ครับ ครับแค่นี้ครับ คำพูดของยาโคบนี่ ยืนยันถึง พระราชกิจของพระเจ้าที่พระเจ้าทรง ทำตามพันธสัญญา ที่ทรงให้กับยาโคบที่ยาโคบฝันเห็นบันได ทอดจากแผ่นดินโลกไปถึงสวรรค์ และที่ยาโคบพูดนี้เป็นความจริงนะครับ นั่นก็คือว่ายาโคบไม่มีความผิดเลย นะครับ ยาโคบก็ถามลุงลาบัน รับใช้ลุงลาบันยี่สิบปี พระเจ้าก็อวยพร ตามพันธสัญญา ในข้อที่สี่สิบสาม ไปจบบทสามสิบเอ็ดนั้น ลาบันกับยาโคบก็ได้ทำพันธสัญญาต่อกัน อันนี้ก็โดย พระคุณพระเจ้าฤทธิ์เดชของพระเจ้า เริ่มต้นด้วยการไม่พึงพอใจ โกรธเคืองกัน จะตอบโต้จะเอาคืนแต่พระเจ้าเปลี่ยน ให้เป็น ดีต่อกัน เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลัง พระเจ้าทรง ให้เรื่อง เริ่มต้นเป็นเรื่องร้ายแต่จบอย่างดี
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า นี่ก็ตรงตามที่ พระสัญญาของพระเจ้า ให้เรามีความเชื่อเหมือนยาโคบ เชื่อว่าพระเจ้าสถิตประทับอยู่กับเรา เชื่อว่าพระเจ้าจะพิทักษ์รักษาเรา เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรเรา
อาเมน
เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงช่วยกู้เราในยามยากลำบาก ปฐมกาลบทสามสิบสอง ข้อยี่สิบสองกลางคืนนั่นเอง
ยาโคบ
ยาโคบก็ลุกขึ้น
ลุกขึ้นพาภรรยา
และพาภรรยาทั้งสอง
เมียทาสทั้งสอง
สาวใช้ทั้งสอง และลูกสิบเอ็ดคนข้าม
ลูกสิบเอ็ดคนข้าม
ที่ท่าข้ามแม่น้ำ
ลำน้ำยะบอก
ยักษ์บอก
ตรงบริเวณสันดอน
ยาโคบ ส่งครอบครัว ข้ามลำธารไป และส่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดข้ามไปด้วยเหลือยาโคบอยู่แต่ผู้เดียวมีบุรุษผู้หนึ่ง มาปล้ำสู้
กับ
กับเขา
จนรุ่งสาง
จนรุ่งสาง บุรุษนั้น
พูด
จึงว่า
ปล่อยเรา
ปล่อยเราไปเถิด
ไป
เพราะใกล้สว่างแล้วแต่ยาโคบบอกว่าข้าพเจ้า
ไม่ปล่อย
ไม่ยอมให้ท่านไปนอกจากท่านจะอวยพรแก่
อวยพรข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า บุรุษผู้นั้นจึงถามยาโคบว่าเจ้าชื่ออะไรยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าชื่อยาโคบ บุรุษนั้นจึงว่า เขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปแต่จะเรียกว่า
จะ อิสราเอล
อิสราเอล